เอาตัวอย่างที่3นะครับ log x บวก1ฐาน5ลบ log x ลบ1ฐาน5เท่ากับ2อันนี้ <coughs> โจทย์พื้นๆ log ฐานเหมือนกันไหมครับ
ทานเหมือนกัน
log ฐานเหมือนกันลบกันคุณสมบัติที่2 log ฐานเหมือนกันเห็นไหม log ฐานเหมือนกันลบกันให้เอาค่า log เนี่ยมาหารกันนะครับ log ฐานเหมือนกันลบกันเอาค่า log มาลบกันเอาค่า log อันแรก x บวก1หารกับค่า log ที่2 x ลบ1ฐาน5เหมือนเดิม เท่ากับ2อันนี้เหมือนเดิม เราใช้คุณสมบัติเพื่อหาค่า log แต่โจทย์ให้ค่า log มาแล้ว โจทย์ให้แก้สมการหาค่า x แทนใช่ไหมครับ log x บวก1ส่วน x ลบ1ฐาน5เท่ากับ2เนี่ย มันมีความหมายว่า5ยกกำลัง2แล้วเท่ากับ นี่ ทวนอันนี้ทวนบ่อยๆนะครับ log x ฐาน a เท่ากับ y เขียนได้อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ x เท่ากับ a ยกกำลัง y ใช่ไหมครับ log x ฐาน a เท่ากับ y หรือ y เท่ากับ หรือ x เท่ากับ a ยกกำลัง y นั่นเอง เขียนอันนี้คือเขียนอยู่รูปลอการิทึม อันนี้เขียนอยู่รูป a ยกกำลัง นะครับอ้าวอันนี้เป็น a ใช่ไหม อันนี้ y อีกก้อนนี้เป็นอะไร อีกก้อนนี้เป็น x อ่ะ x เท่ากับ a ยกกำลัง y x ก็คือ x บวก1ส่วน x ลบ1เท่ากับ a ยกกำลัง y a ก็คือ5ยกกำลัง y ก็คือ2 5กำลัง2ก็25ไปเลย ทีนี้ก็แก้สมการ สัดส่วนธรรมดาแล้ว ตัวแปรเดียวไอ้นี่ย้ายขึ้นไปทำไมครับ
คูณ
ย้ายไปคูณเอา x บวก1เท่ากับ25คูณกับ x ลบ1นะครับ ด้านนี้เหมือนเดิมก่อน25คูณ x ก็เป็น 25x 25ลบ1เป็นลบ25ใช่ไหมครับ เอามาต่อตรงนี้ ด้านซ้าย x บวก1เหมือนเดิม ด้านขวา อ๋อย้ายข้างเลยย้ายข้างเลย เพราะว่าแต่ละด้านทำอะไรกันไม่ได้แล้วใช่ไหมด้านซ้าย x เป็นตัวแปรอยู่ที่เดิม 25x เป็นตัวแปรย้ายมาด้านซ้าย อยู่ด้านนี้เป็นบวกย้ายมากลายเป็นลบ ใช่ไหมครับเอาด้านขวาลบ25เป็นตัวเลขอยู่เหมือนเดิม ไอ้1เป็นตัวเลขย้ายไปด้านขวาเปลี่ยนจากบวกเป็นลบ x ลบ 25x ตอนแรกมีเงินอยู่ x หนึ่งไปซื้อของ 25x ติดลบ 24x ตอนแรกติดลบอยู่ 25 แล้วลบเพิ่มอีก 1 ติดลบเพิ่มขึ้นเป็นลบ 26 ใช่ไหมครับ ลบ 24x แปลว่าลบ 24 เนี่ยกำลังคูณกับ x อยู่ ใช่ไหมครับ มีลบ 24 ก็ย้ายไปหารซะ อันดับแรก ลบหารลบคำตอบเป็นบวกใช่ไหมครับ ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเหลือ 13 ส่วน 12 นะครับ ไปทวนในชีตเพิ่ม ในชีตมีเราไปทำดู